สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่วันนี้นะครับก็จะเป็นศึกฟุตบอลลีกในยุโรปนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับเริ่มกันที่ทีเด็ดบอลเต็งนะครับเป็นตัวที่ผมกดบินผมต่อไปที่เวสต์บรอมนะครับคู่นี้เสมอ ศูนย์ศูนย์ เสียครับส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับก็จะเป็นอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่สองลูกคู่นี้กินเต็มครับอินเตอร์ชนะ ห้าศูนย์ นะครับสำหรับสมาชิก วี วี ไอ พี ท่านใดที่ตามในคู่นี้ก็เฮงๆรับทรัพย์กันไปนะครับส่วนผลฟุตบอลเมื่อวานห้าคู่ที่ผมได้วิเคราะห์ที่หน้าช่องไว้นะครับคู่แรกครับเป็นลาซิโอชนะ สามหนึ่ง กินเต็มครับคู่ที่สองครับบาเยิร์นชนะ สี่ศูนย์ กินเต็มครับคู่ที่สามนะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ คู่นี้เสียครับคู่ที่สี่คู่ วี วี ไอ พี นะครับอินเตอร์ชนะ ห้าศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับและคู่ที่ห้านะครับเซลตาบิโกชนะ สามหนึ่ง คู่นี้เสียครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับตัวที่ไม่เข้านะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับต้องการสมัครสมาชิก วี วี ไอ พี ก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ด วี วี ไอ พี กันได้นะครับ วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกเป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างอาตาลันตาเจอกับโรม่านะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาสามทุ่มตรงครับเตะกันที่สนามเกวิสสเตเดียมนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับอาตาลันตาครับอยู่อันดับที่สามนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ไปสองเกมครับยิงได้สามสิบเจ็ดเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนครับส่วนหมาป่าโรม่านะครับอยู่อันดับที่หกครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้ไปเจ็ดเกมครับยิงได้ยี่สิบหกเสียไปสิบเก้ามีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับ เรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปนะครับสิบนัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งอาตาลันตาครับเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดครับแล้วก็เสมอกันสี่โดยที่โรม่านะครับเจอกับอาตาลันตาเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ครั้งเดียวครับ เรามาเช็คฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับของฝั่งอาตาลันตาเก็บชัยชนะไปได้หกครั้งครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อาตาลันตาบุกไปเอาชนะเวโรนามาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนโรม่านะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ห้านัดครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โรม่าเปิดบ้านเอาชนะสเปเซียมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านนะครับอาตาลันตานะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่หนึ่งรายก็จะเป็นลูเบนโกเซนนะครับซึ่งในวันนี้ครับจานปิเอโรกัสเปรินีนะครับกุนซือของทีมเนี่ยก็เรียกได้ว่าขุมกำลังวันนี้มีชุดใหญ่อยู่ในมือเลยนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าอาตาลันตานะครับจะมาในระบบ สามสี่หนึ่งสอง นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสามคนเนี่ยก็ใช้ ลาเฟลโตลอย มิลิวเดเมเลล แล้วก็โคเซ่ปาโลมิโนนะครับ ตรงกลาง สี่ คนนะครับ ก็จะใช้ดาวิเดซัปปาคอสตา มาเชนเดลูน เลโมฟอยเลอร์ แล้วก็โยคิมมานะครับ โดยที่ตัวทำเกมในวันนี้ก็จะใช้มาเตโอเปซิน่านะครับ หน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้ดูวานซาปาตาจับคู่กับรุสลานมาลินอฟสกี้นะครับ ส่วนฝั่งโรม่านะครับ ภายใต้การคุมทีมของโคเซ่มูรินโญ่นะครับ จะมีตัวติดโทษแบนหนึ่งรายก็จะเป็นเฟลิกอาเฟนากียานนะครับ ส่วน สาม รายที่มีอาการบาดเจ็บก็จะเป็นเลอันโดสปีนาโซล่า ลอเรนโซเปเยกินี แล้วก็สเตฟานเอลชาลาวีนะครับ โดยวันนี้ครับคาดว่ามูรินโญ่นะครับจะวางระบบ สาม ห้า สอง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นลุยปาติซิโอ แนวรับ สาม คนนะครับก็จะใช้เอเบเยส คิสมอลลิง แล้วก็จาลูก้ามันชินีนะครับ ตรงกลาง ห้า คนนะครับ วันนี้จะใช้ลิกส์คาร์ดอป เฮลิกมากิตยาน ไบอันคิสตันเด จอร์แดนแวลตู บัสอัตวิยานะครับ โดยที่หน้าคู่วันนี้นะครับก็จะใช้แทมมี่อับบาฮัมจับคู่กับเอลเดอร์โชมูโรดอฟนะครับ คู่นี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันที่ฟอร์มของทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับอตาลันตานะครับฟอร์มค่อนข้างจะสวยหรูกว่านะครับเนื่องจาก ห้า เกมมาเนี่ยชนะมา สี่ เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับโดยที่ในลีกนะครับเก็บชัยชนะมาได้ หก นัดติดไปเลยนะครับส่วนโรม่านะครับห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ผลงานก่อนหน้านี้นะครับโรม่าค่อนข้างจะสะดุดบ่อยนะครับแต่ว่าระยะหลังที่ สอง นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ สอง นัดติดเรียกได้ว่าฟอร์มกลับมากระเตื้องอีกครั้งหนึ่งซึ่งในชั่วโมงนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างอตาลันตานะครับมีฟอร์มที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเทียบกับโรม่าแล้วเนี่ยที่มีฟอร์มแกว่งๆนะครับยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เกมวันนี้นะครับผมจึงมองว่าเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาดูดีกว่านะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันตาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมขอมองไปที่ทีมเจ้าบ้านอย่างอตาลันตามีดีพอที่จะเอาชนะโรม่าได้ในเกมนี้และเรามาลุ้นกันว่าเกมวันนี้อตาลันตาจะยิงเม็ดสองได้หรือเปล่าคู่นี้ครับไปที่เจ้าบ้านอย่างอตาลันตาลุ้นเม็ดสองฟันธง มาที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่ที่ศึกกันโชเซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างโบโลญญาครับเจอกับยูเวนตุสคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเรนาโตดอลลาร่านะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโบโลญญาอยู่อันดับที่สิบครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปเจ็ดเกมครับยิงได้ยี่สิบสี่เสียไปยี่สิบเก้าประตูมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนครับ ส่วนยูเวนตุสครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดเนี่ยชนะไปแปดเสมอสี่แพ้ไปห้าเกมครับยิงได้ยี่สิบสามเสียไปสิบเจ็ดประตูมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับเป็นยูเวนตุสฮะเก็บชัยชนะรวดทั้งสิบนัดเลยนะครับแล้วเรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านครับโบโลญญาสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้สี่ครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปห้าเกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่โบโลญญาบุกไปแพ้กับโตริโนมาสองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนยูเวนตุสครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ หก นัดครับ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สาม เกมครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ยูเวนตุสบุกไปเสมอ เอ ซี เวนิสมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับโบโลญญานะครับภายใต้การคุมทีมของซินิซ่ามิไฮโลวิชนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีเพียงแค่หนึ่งรายนะครับก็จะเป็นยอร์ดี้ชาวเทนนะครับก็หนึ่งรายที่มีอาการบาดเจ็บทำให้ขุมกำลังของโบโลญญาวันนี้ก็จะอยู่กันครบเลยนะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ามิไฮโลวิชนะครับจะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับตรงกลางสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นลอเรนโซเดอซิเวสตี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นอารอนฮิกกี้นะครับโดยที่ตรงกลางสองคนนะครับก็จะใช้นิโคลัสโดมิงเกสจับคู่กับมาติอัสสวานเบิร์กนะครับตัวทำเกมสองตัวนะครับก็จะใช้โรเบโตโซเลียโนจับคู่กับมูซาบาโลนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างมาโกอาร์นาโตวิชครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับยูเวนตุสครับภายใต้การคุมทีมของมักซิมิเลโนอาเลกรีนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งยูเวนตุสวันนี้จะไม่มีเปาโลดิบาล่า ดานิโล เฟเดริโก เคียซ่า จอโจ คิเอเลนี่ แล้วก็เดยัน คูลูเซฟสกี้นะครับโดยที่วันนี้นะครับอเลกีจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยจะใช้โบนุชชีจับคู่กับมัตไชเดลิกนะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะเป็นโรดิโกเบนเทนคูมาเนลโลคาโตลี่แล้วก็เวสตันแมคเคนนี่นะครับโดยที่สามประสานในแดนหน้าเนี่ยวันนี้จะใช้เฟเดริโกเบอร์นาเดชีมอยเซคีแล้วก็อันวาโลโมลาต้าครับคู่นี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ สำหรับเกมวันนี้นะครับก็เป็นการเจอกันที่ทั้งสองทีมนะครับมีผลงานที่ถ้ามองดีๆก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับโบโลญญานะครับจากห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับก็ผลงานมาสะดุดสองนัดหลังสุดนี้นะครับส่วนยูเวนตุสนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเป็นสี่เกมหลังสุดนะครับที่ยูเวนตุสยังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับเรียกได้ว่าผลงานดีอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับยูเวนตุสมีออกอาการเป๋ไปบ้างนะครับฟอร์มการเล่นในบ้านของโบโลญญาจากเก้านัดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงห้านัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามเกมยิงได้สิบหกเสียไปสิบสองประตูเรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของโบโลญญาก็ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องอยู่นะครับส่วนยูเวนตุสนะครับการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้เก้าเกมนะครับชนะไปสี่เสมอสามแพ้ไปสองเกมยิงได้สิบสี่เสียไปสิบประตูก็ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของยูเว่ในฤดูกาลนี้ก็ทรงๆนะครับไม่ถือว่าโดดเด่นอะไรมากแต่ก็เป็นการแพ้เพียงแค่สองเกมจากการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเทียบฟอร์มการเล่นเนี่ยยูเวนตุสนะครับอยู่ในช่วงฟอร์มที่ขาขึ้นนะครับส่วนทางกับโบโลญญาที่สองนัดหลังสุดแพ้มาสองเกมรวดเลยนะครับ และเราไปย้อนดูสถิติผลงานที่เคยเจอกันดีๆนะครับยูเวนตุสเนี่ยสิบเกมหลังสุดเก็บชัยชนะเหนือโบโลญญาได้ทั้งสิบเกมรวดเลยนะครับซึ่งจากสถิติตรงนี้นะครับมันสำคัญมากตรงที่ว่าเกมวันนี้ทิศทางฟุตบอลจะไปทางไหนคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านยูเวนตุสต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ จากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าถึงแม้ยูเวนตุสจะขาดตัวหลักไปบ้างนะครับแต่เกมวันนี้ขุมกำลังที่มีอยู่ก็ค่อนข้างจะเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างโบโลญญาอีกทั้งฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็สถิติอันเก่าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสถิติที่ยูเวนตุสข่มมิดเลยนะครับฉะนั้นครับเกมวันนี้นะครับผมมองว่ายูเว่นะครับจะเก็บสามแต้มออกไปจากทีมของโบโลญญาได้ คู่นี้นะครับผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างยูเวนตุสเฉือนชนะฟันธง ไปที่คู่ที่สามนะครับเราไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างลีดยูไนเต็ดครับเจอกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอลเลโรดนะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลีดยูไนเต็ดครับอยู่อันดับที่สิบหกนะครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ไปเจ็ดเกมยิงได้สิบเจ็ดเสียไปสามสิบสองประตูมีอยู่สิบหกคะแนนครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะเก้าเสมอสองแพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบสามเสียไปยี่สิบสองประตูมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนครับ เรามาดูผลงานที่เคยเจอกันหน่อยนะครับ Head to Head สิบนัดหลังสุดนี้นะครับเป็นฝั่งลีดฮะไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับแล้วก็เป็นการเสมอสองครั้งแล้วก็เป็นอาร์เซนอลฮะเก็บชัยชนะได้ถึงแปดครั้งจากสิบเกมที่เคยเจอกันครับเรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับฟอร์มสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ลีดนะครับบุกไปแพ้ให้กับแมนซิตี้มา เจ็ดประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนอาร์เซนอลนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้เจ็ดนัดครับแล้วก็แพ้ไปสามเกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดนะครับเกมวันนี้ครับมาเซโลเบียลซ่านะครับค่อนข้างจะมีปัญหารายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเพราะว่ามีตัวบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งลีดครับก็จะมีลูบินคอกปาสกาลสไตล์โรดิโกคาวินฟิลิปปาติกแบมฟอร์ดเจมี่แชคเคนตันเลียมคูเปอร์นะครับก็จะมีถึงเจ็ดรายเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นจูเนียร์ฟิปโปแบ็กซ้ายของทีมนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรายที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นดานิเอลเจมส์ครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่ามาซิโลเบียลซ่านะครับจะวางระบบ สามห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยที่แนวรับ สาม คนนะครับก็จะใช้ลุคไอลิงครับเดียโก้โยเรนเต้แล้วก็ชาลีแคสเวลครับตรงกลาง ห้า คนนะครับก็จะมีสจวตดักลาสลาฟินยาอดัมฟอร์ชอมาซูดคริสแจ็คเฮริสันนะครับหน้าต่ำนะครับก็จะใช้ไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นโจเกลฮาร์ตนะครับส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเพียงแค่หนึ่งรายเท่านั้นนะครับก็จะเป็นซาอิดโกลาซินักนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรายนะครับที่คาดว่าจะไม่มีชื่อก็จะเป็นปีแอร์ออมริกโอบาเมยองนะครับคาดว่าตอนนี้กำลังมีปัญหากับทีมอยู่นะครับและเชื่อว่าเกมวันนี้อาร์เตต้าจะไม่ส่งชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนครับส่วนแบเลโนกับกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับสองรายนี้ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ครับผมโดยวันนี้ครับคาดว่าอาร์เซนอลนะครับจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแอรอนแรมเดลครับ แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นทาเคฮิโร่โตมิยาสุฝั่งซ้ายก็จะเป็นนูโน่ตาวาเลสนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นเบนไวท์จับคู่กับกาเบรียลมาร์กอนเยสนะครับตรงกลางสองคนนะครับก็จะเป็นโทมัสปาเตจับคู่กับกานิชชาก้านะครับขนาบข้างด้วยเอมิลสมิธโลกับบูยาโกซาก้านะครับส่วนหน้าต่ำนะครับวันนี้ก็จะใช้มาตินโอเดกาดหน้าเป้าวันนี้ครับก็จะเป็นอเล็กซองเดลากาเซตนะครับคู่นี้ครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างลีดยูไนเต็ดนะครับมีปัญหาแน่นอนครับเนื่องจากรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เป็นตัวหลักด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาวินฟิลิปพาทริกแบมฟอร์ดโรดิโก้นะครับหรือจะเป็นตัวที่ติดโทษแบนก็จะเป็นจูเนียร์ฟิปโป้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับทำให้เกมวันนี้นะครับลีดมีปัญหาอย่างแน่นอน ส่วนทางกับฝั่งอาร์เซนอลนะครับค่อนข้างจะ full team นะครับถึงแม้วันนี้อาร์เซนอลจะไม่มีโอบาเมยองแต่ผมเชื่อว่าเกมวันนี้ครับและเกมต่อๆไปนะครับอาร์เซนอลจะเลือกที่จะใช้ลากาเซตลงเล่นแทนซึ่งที่ผ่านมานะครับผลงานของอาร์เซนอลนะครับก็การันตีเก็บสามแต้มมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดครับที่เปิดบ้านตบเวสต์แฮมไปสองประตูศูนย์เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้อาร์เตต้ากับอาร์เซนอลฟอร์มอยู่ในช่วงขาขึ้นจริงๆนะครับและราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลต่ออยู่ที่ปอปอนะครับจากในราคานี้นะครับผมมองว่าเกมวันนี้ครับสามแต้มนะครับการันตีเลยว่าอาร์เซนอล จะเก็บสามแต้มออกจากถิ่นเอลโรดได้ค่อนข้างจะแน่นอนเลยนะครับเนื่องจากขุมกำลังของลีดในชั่วโมงนี้ครับเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ยตัวต่อตัวปอนต่อปอนเทียบกับอาร์เซนอลในชั่วโมงนี้ผมมองว่าอาร์เซนอลเองเหนือกว่าหลายขุมค่อนข้างจะมากฉะนั้นครับเกมวันนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับคู่นี้ผมเลือกมองไปที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลภาษีดีกว่ามากคู่นี้ครับไปที่อาร์เซนอลจัดหนักฟันธง มาที่คู่ที่สี่นะครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนากับเอลเช่นะครับคู่นี้จะเป็นศึกลาลิก้าสเปนนะครับจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามคัมนูนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่แปดนะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะหกเสมอหกแพ้ไปสี่เกมยิงได้ยี่สิบห้าเสียไปสิบเก้าประตูมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนครับส่วนฝั่งเอลเช่นะครับอยู่อันดับที่สิบหกครับแข่งไปแล้วสิบเจ็ดนัดชนะสามเสมอหกแพ้ไปแปดเกมยิงได้สิบหกเสียไปยี่สิบสี่ประตูมีอยู่สิบห้าคะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับเก้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะไปได้แปดนัดครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งนัด โดยที่เอลเช่นะครับไม่เคยเอาชนะบาร์เซโลนาได้เลยในรอบเก้านัดหลังสุดนี้ครับ เรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของบาร์เซโลนานะครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดครับเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับ เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับเล่นกับโบคาจูเนียร์ในเกมกระชับมิตรเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาเสมอโบคาไปหนึ่งประตูหนึ่งนะครับ ส่วนเกมอย่างเป็นทางการของบาร์เซโลนานะครับเป็นการที่บาร์เซโลนาบุกไปเสมอกับโอซาซูน่ามาได้สองประตูสองในลาลิก้าสเปนนะครับ ส่วนฟอร์มของเอลเช่นะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้สามนัดครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสี่เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เอลเช่นะครับ บุกไปเอาชนะซาลามังกาในฟุตบอลสเปนิชคัพมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code ครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เรามาที่คู่ที่ห้านะครับไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามโอลิมเปียสตาดิโอนเบอร์ลินนะครับเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะห้าเสมอสามแพ้ไปแปดเกมครับยิงได้สิบเจ็ดเสียไปสามสิบสามประตูมีอยู่สิบแปดคะแนนครับส่วนดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่สองครับแข่งไปแล้วสิบหกนัดชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมยิงได้สามสิบเก้าเสียไปยี่สิบสามประตูมีอยู่สามสิบสี่คะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปสิบนัดหลังสุดครับเป็นหญิงชราแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งครับเสมอกันไปสามแล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์ครับเอาชนะได้หกครั้งครับแล้วเรามาดูฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับเก็บชัยชนะไปได้สี่นัดครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปสามเกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่หญิงชลาแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับบุกไปแพ้ให้กับไมล์ศูนย์ห้ามา สี่ ประตูต่อศูนย์ครับส่วนดอร์ทมุนด์นะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ ห้า นัดครับเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สี่ เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านเอาชนะกอยเทอร์เฟิร์สมา สาม ประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับหญิงชลาแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับในเกมวันนี้ครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็จะมีลูคัสคุนเตอร์ลุนแยนสไตน์นะครับส่วนในรายที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นปีเตอร์ปาคาริกซอสเซอร์ดามาตันดาไดเควินปินโบเตงแล้วก็สเตฟานโยเวติตนะครับโดยวันนี้นะครับกุนซือของทีมก็จะเป็นตาฟูนคอคุตนะครับจะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยก็จะใช้นิคลาสสตรักจับคู่กับเดนิกโบยาต้านะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นวลาดิเมียร์ดาริดาจับคู่กับซานเตียโกอาสคาอิบานะครับโดยที่คู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้ดาวิเชลเก้จับคู่กับอีชักเบลโฟดิลนะครับส่วนทีมเยือนนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สามรายนะครับก็จะเป็นยูโซฟามูโกโกมาเชโมเล่แล้วก็มาเนลอาคันจีนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนนะครับก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนอีกหนึ่งรายที่จะไม่มีชื่อในวันนี้นะครับก็จะเป็นโจนี่เลน่านะครับที่อยู่ในช่วงเรียกความฟิตอยู่นะครับส่วนในรายที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีโตเกนอาซามาเซลสมิเซอร์มาริอุสวอฟลาเฟลเกเรโลแล้วก็โรมันเบอร์กี้นะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่ามาโกโรเซ่นะครับกุนซือของทีมเนี่ยจะวางระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นโคเบลนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นโทมัสมูนิเยฝั่งซ้ายก็จะเป็นนิโก้ชุดนะครับ โดยที่คู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นซากาดูครับจับคู่กับมัตทูเมลนะครับ กลางรับก็จะเป็นมาฮุดดาฮุดนะครับโดยที่ตัวทำเกมสามตัวเนี่ยก็จะเป็นมาโคลอยส์อักเซลวิกเซลแล้วก็จูเลนบันครับโดยที่คู่หน้านะครับวันนี้ก็ใช้ดอนเยลมาเล่นนะครับจับคู่กับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับคู่นี้เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับหญิงชรากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับมีผลงานค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ เนื่องจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียงแค่หนึ่งนัดนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับส่วนดอร์ทมุนด์นะครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมที่แพ้เนี่ยก็เป็นเกมที่แพ้ให้กับบาเยิร์นนะครับซึ่งเกมนั้นก็เป็นดอร์ทมุนด์นะครับต้านทานไม่ไหวนะครับถ้าหากมองดูฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยดอร์ทมุนด์ดูเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะแพ้ท่าเบอร์ลินเนี่ยเพิ่งแพ้กับไมล์แบบแพ้ยับเลยนะครับมาถึง สี่ศูนย์ ทำให้เกมวันนี้น่าจะมีปัญหาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับนอกจากทีมที่กำลังฮอตและกำลังลงตัวนะครับยังมีอีกหนึ่งตำแหน่งที่ฮอตจริงๆก็จะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับซึ่งฟอร์มส่วนตัวเนี่ยก็ฮอตมากๆนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็กดไปสองเม็ดเรียกได้ว่ายิงอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์ตั้งแต่สลัดอาการบาดเจ็บหายไปนะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเป็นโบรุเซียดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าเกมวันนี้ครับสามแต้มนะครับคงไม่แคล้วที่จะเป็นฝั่งเสือเหลืองนะครับบุกมาเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้นะครับทีนี้เราต้องมาดูกันว่าการที่เสือเหลืองจะบุกมาเอาชนะเนี่ยจะกินเต็มหรือเปล่าซึ่งหากมองดูโอกาสที่เกมนี้จะพลิกล็อกหรือว่าจะเสมอกันเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์ลุ้นกินเต็มฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับผมคู่แรกครับเป็นกันโชนะครับอตาลันตาเจอกับโรม่าคู่นี้ผมมองไปที่อตาลันตามีดีในบ้านคู่ที่สองครับโบโลญญากับยูเวนตุสคู่นี้บอลแพ้ทางผมขอไปที่ยูเวนตุสคู่ที่สามครับลีดกับอาร์เซนอลคู่นี้ลีดเจ้าบ้านมีปัญหาตัวบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะผมขอมองไปที่อาร์เซนอลเก็บสามแต้ม คู่ที่สี่ครับเป็นคู่ระหว่างบาร์เซโลนากับเอลเช่คู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับคู่ที่ห้าครับเป็นคู่ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ คู่นี้ผมมองไปที่เสือเหลืองดอร์ทมุนด์จะเก็บสามแต้มและลุ้นกินเต็ม กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับ ที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับสามารถแอดมากันได้นะครับที่ ไลน์ ครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code ครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดกันได้นะครับสำหรับสมาชิก วี วี ไอ พี ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอล วี วี ไอ พี แล้วก็ทีเด็ดบอลสเต็ป ที่ผมคัดสรรเพื่อทำกำไรพร้อมส่งให้ทุกท่านในทุกๆวันเลยครับอย่างที่บอกนะครับแค่แอดไลน์เพิ่มผมเป็นเพื่อนท่านก็ได้รับทีเด็ดในทุกๆวันเลยครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ